ดาวแต่งงานกับพี่นะ
นี่คุณออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่โอ๊ตเข้ามาทำไมออกไปก่อนเรากำลังจะผ่าตัดคนไข้นะ
อืมก็ตอบก่อนสิแล้วเดี๋ยวพี่ออกไปนะ
ตอนนี้มันเป็นความเป็นความตายของคนไข้นะชัดช้าไม่ได้ หมอดาวคนไข้ความดันตก
เออแต่งก็แต่ง
เย้ เย้
โอ๊ยออกไปข้างนอกทั้งคู่เลยนะฉันจะเป็นคนผ่าตัดเอง ออกไป
ขอโทษค่ะอาจารย์หมอ มานี่นะพี่โอ๊ตนะ
อืม
มานี่เลยนะพี่โอ๊ต พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยบุกเข้าไปในห้องผ่าตัดแบบนั้นได้ไง
พี่ก็อยากเซอร์ไพรส์ดาวไงเซอร์ไพรส์แบบไม่ซ้ำใคร ดาวได้จดจำวันนี้ไปตลอดชีวิตเลย
ที่ฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดชีวิตคือฉันจะโดนไล่ออกต่างหาก
เอ้าออกก็ออกสิ พี่มีงานที่มั่นคงสามารถดูแลดาวได้สบายอยู่แหละ
แต่ฉันเรียนหมอเป็นสิบปีนะไหนจะเรียนแพทย์เฉพาะทางอีกอ่ะพี่จะทำลายอนาคตฉันเหรอ
โอ้ดาวแต่เราคบกันมาตั้งนานแล้วนะ ไม่เห็นใจพี่บ้างเหรอ
แค่ชีวิตตัวเองเนี่ย ยังดูแลไม่ได้เลย แล้วฉันจะฝากชีวิตคนไข้ไว้ที่เธอได้ยังไง ฉันรายงานพฤติกรรมของเธอแล้วนะ เธอโดนไล่ออก
อาจารย์หมอคะหนูขอโทษค่ะหนูสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอาจารย์หมออาจารย์หมอคะ
ดาวช่างมันเถอะ เดี๋ยวพี่ดูแลดาวเองนะ คราวนี้แหละ ดาวท้องแน่นอน ดาว ทำอะไรอ่ะ
ดาวกำลังศึกษาอนาโตมีเพิ่มเติมนะพี่
ดาวลาออกแล้วนะจะศึกษาไปทำไมเรา นี่ดาวฟังพี่นะยังไงดาวก็ไม่ได้เป็นหมออีกแล้ว เดี๋ยวต่อไปอ่ะเป็นแม่ของลูกพี่ก็พอ
หมายความว่าไงอ่ะ
พี่อยากมีครอบครัวแล้วอ่ะ เรามาทำลูกกันดีกว่านะ
เออเออ คือ ดาวยังไม่พร้อมอ่ะ นอนก่อนนะ
เฮ้ย ไม่พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะพร้อมวะ
มาค่ะฉันช่วย คุณคะคุณคะ รีบโทรเรียกรถพยาบาลเลยนะคะ
ค่ะ ฮัลโหล ค่ะ
คุณคะ เป็นไงบ้างคะ
คือ ฉันหน้ามืดนิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยเป็นลมไป ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ยิ่งคุณท้องอยู่อ่ะคุณยิ่งไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ
ค่ะ คือฉันมาตามหาสามีฉันนะคะ ฉันคิดว่า เขามีคนอื่น
เรื่องแบบเนี้ยคุณควรคิดถึงลูกไว้เยอะๆนะคะ ลูกไม่มีพ่อได้ แต่ลูกไม่มีแม่ไม่ได้นะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ว่าแต่คุณเป็นหมอเหรอคะ การที่คุณช่วยฉันเมื่อกี้ดูชำนาญมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันเคยเป็นหมอ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะคะ การเป็นหมอมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ คุณควรทำตามความฝันของตัวเอง
ค่ะ ฉันเองก็อยากกลับไปทำในสิ่งที่ฉันรักเหมือนกัน